มื้อนี้เราสิมาเฮ็ด <laughs> พันผักกินนะจ๊ะเนาะบ่ได้เฮ็ดอาหารในอาหารดอกจ้ะ ซื้อบักหอยแมงภู่มาประมาณบ่ถึงกิโลดอกจ้ะเจ็ดร้อยกรัมตัวน้อยหน่อยจ้ะ <laughs> แล้วก็มีบักหอยค่ะ มีบักหอยนี่จ้ะเห็นบ่บักหอยกาบฝรั่ง นี่ค่ะ เดี๋ยวจะล้างแช่น้ำไว้แล้วก็เทไปนึ่งนึ่งนำกันกับบักหอยอันนั้น แล้วก็มีนี่ค่ะเหลนกุ้งมังกรด้วยจ้ะ <laughs> นี่ค่ะซื้อมาบ่หลายดอกจ้ะเพราะว่า มีหลายอย่างมีกุ้งมีอันนี้พร้อมค่ะกุ้งนี่หยังบนนี่ค่ะ บ่ <laughs> เหลนกุ้งมังกร <laughs> สิมานึ่งค่ะ มานึ่งใส่น้ำกันแล้วก็มีกุ้งมีปลาซาบะมีหยังค่ะแต่ว่าสินึ่งหมู่นี้ไปก่อนค่ะ นี่ค่ะนึ่งหอยนึ่งกุ้งของเรานะคะซึ่งกำลังจะสุกแล้วคิดว่าน่าจะสุกแล้วค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปตำ น้ำจิ้มกันนะจ๊ะเนาะพริกสดใส่ลงไปเลยค่ะ กระเทียมค่ะ จะเอาขนมเส้นแห้งนี่แหละค่ะต้ม ต้มจักซี่ค่ะ ลูกสิมากินน้ำ ขนมเส้นเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมา เท จะหนึ่งปลาซาบะค่ะ มีสองตัว ใส่เกลือนิดหน่อย นี่จ้ะ เดี๋ยวเอาไปหนึ่งหนึ่งปลาเนาะจ้ะ ปลาซาบะชมสวน เดี๋ยวเขาคอยมาเบิ่งตอนจัดจานนะจ๊ะเนาะไปพอกันตอน จัดจานเตรียมกินค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พันผักของเขาเมี่ยงปลาเมี่ยงซีฟู้ดจ้ะ ปลาซาบะหนึ่งค่ะ มีกุ้ง มีหอยแมงภู่ มีเหลน มีเหลนกุ้งมังกร <laughs> มันตัวหน่อยจ้ะ เขาเอิ้นนี่อย่างบูเขาเอิ้นกุ้งนี่อย่างบูนี่จ้ะ <laughs> กุ้งมังกรมันตัวใหญ่เนาะ อันนี้เอิ้นเหลนเอาค่ะตัวน้อยๆค่ะ เหลนกุ้งมังกรค่ะ ส่วนนี้น้ำจิ้มจ้ะ น้ำจิ้มจะออกรสหวานด้วยจ้ะ หวานเปรี้ยว เค็มนะคะ ใส่อ่าบักทั่วลิสงน้ำจ้ะ อยากเอาเลยค่ะ อยากกินอันใดมีสุอยางจ้ะ นี่จ้า เรียบร้อยแล้ว ฮึบ ผักซีค่ะ พอกันไม่คลิปหนาเลยจ้ะพี่น้องจ้าแค่คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่ามันสิโดนพอเนาะจ้ะเนาะค่อยพอกันคลิปหน้าจ้ะเอาไปกินก่อนเด้อ <laughs> เดี๋ยวไปพอกันไหมจ้ะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ อึ๊บ นี่ค่ะ มาค่ะ มาแบ่งเอาค่ะหลายกินบ่เบิดดอก <laughs> จ้ะ